สวัสดีครับเด็กๆครับพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณใน Math test ที่ 67 ครับ วันนี้ครับครูคำนวณมีโจทย์เกี่ยวกับการแก้สมการมาฝากอีกแล้วครับเพราะโจทย์เกี่ยวกับการแก้สมการเนี่ยนิยมออกข้อสอบมากๆเลยนะครับเพราะทุกคนต้องมีพื้นฐานในการแก้สมการที่หลากหลายครับแล้วก็ใช้เทคนิคหรือเคล็ดลับต่างๆเอาไปช่วยในการหาคำตอบให้รวดเร็วนั่นเองครับวันนี้ครับโจทย์ของเราเป็นดังนี้ครับเด็กๆครับ4ยกกำลัง4บวก4ยกกำลัง4เท่ากับ8ยกกำลัง x แล้ว x คือเท่าไหร่โจทย์แนวนี้มาอีกแล้วครับเด็กๆครับคงจำกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะหาค่า x แบบนี้ต้องอาศัยการจัดรูปนั่นเองและก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังมาช่วยนั่นเองครับไปดูกันเลยครับเด็กๆครับเพราะฉะนั้น4ยกกำลัง4บวก4ยกกำลัง4เปรียบเสมือนครับมี4ตรงนี้ครับเปรียบเสมือนมี1 4ยกกำลัง4บวก1 4ยกกำลัง4ใช้หลักการบวกก็ได้ครับง่ายๆก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น2แล้วก็4ยกกำลัง4พูดง่ายๆครับเหมือนมี4ยกกำลัง4อยู่2ชุดครับ เท่ากับ8ยกกำลัง x ครับ เป้าหมายเราคือต้องจัดให้ฐานเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วเราจะพิจารณาเลขชี้กำลังครับต้องจัดให้ฐานเหมือนกันแล้วพิจารณาเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้นสังเกตครับฐานน่าจะเป็นเลข2เพราะ8เขียนในรูปของฐาน2ได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดในวงเล็บเลยครับ2ตัวนี้คือ2ยกกำลัง1นะครับส่วน4ข้างในก็คือ2ยกกำลัง2แล้วทั้งหมดยกกำลัง4ครับ เลขชี้กำลังซ้อนกันนะครับ8ครับคือ2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง x ครับ สมบัติของเลขชี้กำลังนะครับที่กล่าวไว้ว่าเลขชี้กำลังซ้อนกันนะครับให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกันเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวนี้เป็น2ยกกำลัง1นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ4คูณ2ได้2ยกกำลัง4 2 8ครับ ชุดนี้ครับ2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง x นะครับ3กับ x คูณกันก็เป็น2ยกกำลัง 3x ครับ ฐานเกือบจะเหมือนกันแล้วครับมารวมกันครับชุดข้างหน้าครับ2ยกกำลัง1กับ2ยกกำลัง8คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นกลายเป็น2ยกกำลัง8บวก1ได้9ครับเท่ากับ2ยกกำลัง 3x ครับ คราวนี้ครับเด็กๆครับฐานเป็นไงกันครับฐานเท่ากันเราจะพิจารณาที่ เลขชี้กำลังได้เลยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ดังนี้ครับก็คือพิจารณาเฉพาะเลขชี้กำลังได้เลยครับก็คือเราพิจารณาเฉพาะ 9 เท่ากับ 3x ครับเพราะฉะนั้น x ของเรานะครับเท่ากับเอา 3 จากคูณย้ายไปหาร 9 นะครับก็คือ 9 ส่วน 3 หรือคำตอบคือ 3 นั่นเองครับเด็กๆเรียบร้อยนะครับเราได้คำตอบมาแบบง่ายๆครับสบายๆอย่าลืมไปฝึกกันนะครับเด็กๆครับแล้วพบกันใน Math test ต่อไปวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ